ทำไมนะเห็นไหมน่ะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิม วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาอีกจาก Shopee ครับในช่วง 11 11 ของ แอปพลิเคชันเขาเป็นกิจกรรม 11 11 ก็คือวันที่ 11 เดือน 11 ครับก็มันเป็นสินค้า flash sale นะครับในช่วงนั้น ผมก็เลยเอา สั่งมาเลยเพราะผมต้องเอาไว้ใช้งานด้วย นี่ครับ 1,100 มิลลิแอมป์ครับ เป็น power bank Eloop E12 นะครับ อะไรนะ สแกน QR code นะครับ มันให้สแกนได้ มีLine Official นะครับ ให้สแกนเข้าไป ตัวนี้ครับ จะเป็น แถบให้ขูดดูนะครับ มันจะมีโค้ดอยู่ข้างในให้เราไปลงทะเบียนตรงนี้นะครับ กล่องเป็นกล่องกระดาษนะครับวัสดุรักโลก ก้อนใหญ่ครับ วิธีแกะก็แกะตรงนี้เลยปุ๊บอ้าวขาด ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหมุด ฝังอยู่
คลายออกเถอะ
ใช่เลย
เออ
อ้าวผมเปิดได้เป็นที่มาขาดไปแล้วหนึ่งฝั่งนะครับไม่เป็นไรมันเป็นเชือกถักอยู่นะครับ คือมันต้องคลายเชือก <laughs> ก็ เรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหฝั่งนี้ผมเหลือยังแค่นี้ครับ นี่พอเปิดออกมาข้างในก็ดูดีครับ ถ้าของแท้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะมีเห็นหลักๆเลยก็คือตัว power bank นะครับ อันประมาณนี้ แล้วก็ใต้ถาดนี้ไปเราที่เอาถาดออกมา
ลงไปรอกูนะ
ก็จะมี
ลงนี้
สายชาร์จนะครับ สายชาร์จของมัน เป็นสายแบบดีเลย แล้วก็ด้านหัวก็จะสกรีนปั๊มลงไป ไม่ใช่สกรีน เป็นการปั๊มยาวลงไป เป็นคำว่า Eloop นะ หัวจะเป็น Micro USB แบบเก่าอยู่ ฝั่งหนึ่งก็เป็น USB Type C USB Type A นะ ก็จะมีกระเป๋านะครับมาให้ เป็นกำมะหยี่ครับเอาไว้ใส่ power bank กระเป๋าดูดี ก็จะมี Quick Start Guide ก็คือคู่มือนั่นแหละ ให้เราอ่าน
เอาไป
แต่ผมไม่อ่านนะครับเพราะไม่จำเป็นต้องอ่าน หมดแล้วครับในกล่องก็มีเท่านี้แหละ โอ้เสียดายนะครับ ผมไม่น่าดึงขาดเลยเปิดไม่เป็น เสียของ อันนี้ก็อยู่ในซองนะครับ ซองพลาสติก นี่ Eloop นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นลายไม้นะครับ ถ้าราคาปกติของ Official เขาเลยจาก Shopee นะครับ ไอตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวสีธรรมดาจะอยู่ที่ 399 บาท ส่วนพวกลายไม้แบบที่ผมซื้อมาเนี่ยจะอยู่ที่ 400 กว่าบาท 400 เท่าไหร่ 19 บาทหรือ 20 บาท จะแพงกว่าธรรมดาหน่อย เพราะว่ามันเป็นลายไม้ แต่ผมสั่งช่วง 11 11 มา ก็ได้โค้ดส่วนลดเยอะ แล้วก็ได้ราคาที่ลดลงไปด้วย ก็เลย ได้มาที่300 บาทครับ301 บาท มาตีไปแค่ 300 บาทถ้วนราคา ก็ถือว่าคุ้มมากจาก power bank ขนาด 11,000 มิลลิแอมป์นะครับ ที่เขียนไว้ด้านข้างแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นคำว่า Eloop แล้วก็ รายละเอียด วันที่ผลิตอะไรจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ ส่วนไฟแสดงสถานะจะอยู่มุมนี้เป็นจุดๆอยู่มีอยู่ 4 จุดนะครับ แสดงสถานะ แบตจะหมดหรือไม่หมดอย่างเงี้ยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีรู micro USB เป็นเอาไว้ให้สายเสียบนะครับ เพื่อชาร์จไฟเข้า อีก 2 รูก็จะเป็นType A นะครับ 2 รูเอาไว้ชาร์จออก ก็มี 2 พอร์ต เพียงพอนะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์ เครื่องมี 2 เครื่อง ดีไซน์เขาสวยอยู่แล้ว ตัวนี้มีมานานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งซื้อเพราะว่ามาเจอช่วงลดพอดีก็เลยซื้อมาไว้ใช้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซองก็ดูดีนะครับ สวยกำมะหยี่ หอม กลิ่นมันคุ้นๆนะ กลิ่นเหมือนของเล่นอะ รถบังคับอะใครเคยซื้อรถบังคับมาใหม่ๆกลิ่นจะประมาณนั้น ก็นี่สายชาร์จจะมีหลักๆอยู่สามชิ้นนะครับ ที่เราต้องพกไปนี่ก็เอาไว้สแกน ถ้ามันไม่มีเราสแกน ในเว็บเอาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสแกนกระดาษ นะครับ หลักๆมีประมาณนี้แหละ มันจะมีปุ่มให้กดนะครับ ดู สถานะของแบตเตอรี่ เนี่ย ตอนนี้มีอยู่2ขีดนะครับ เอาไปชาร์จให้มันเต็มนะครับ แล้วค่อยใช้งานจะดีกว่า ไปแล้วครับ